บ่พอที่เขาดงเขาผู้เขาว่าพอง่ายที่ไปมุ่น คันมันไม่ต้นน้อยเขาว่ารักเขาแล้วเขาก็
ห้องระบาดก็สำเร็จเป็นหนึ่ง
ขอกราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ปู่อัคราได้เดินทางมานะครับ จะเข้าไปในป่า ตามคำบอกเล่าของอดีตผู้ใหญ่เก่านะครับ เรื่อง ลี้ลับในตำนานนะครับ ต้นไม้ประตูผีนะครับ เรื่องนี้นึกว่าเกิดขึ้นแต่ในตำนานนานมาแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้มีอยู่จริงในโลกนะครับ พอดีปู่อัคราพาเฮง ได้มาพบกับอดีตผู้ใหญ่บ้าน ท่านก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ต้นไม้ประตูผีนะครับ ครับตอนนี้ปู่ก็เลยได้เดินทางมานะครับ นมัสการปู่ผู้รู้เรื่องราวดีในเรื่องไม้ประตูผีครับนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญ
ปู่ครับเรื่องไม้ประตูผีนี่มันเป็นไปมายังไงนะครับปู่
อ๋อไม้ประตูผีเนาะ ไม้ประตูผีในโบราณคนเฒ่าคนแก่โบราณก็บอกว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลไม่ทนสิ่งไม่หายาก มัน กว่าจะพบกว่าจะเจอนี่มันลำบาก คนไปเจอคนนั้นจะมีโชคมีลาภ แล้วบางคนก็ถ้าเป็นกิ่งเล็กก็ตัดมาติดพกติดตัวไว้มันจะนำโชคนำลาภมาให้ ป้องกันภัยสารพัดทุกอย่างป้องกันภัย ป้องกันใสคุณใสคนดำอะไรกันป้องกันได้หมด
แล้วโชคลาภมีไหมปู่
แต่โชคลาภก็ ลาภ เขาจะให้โชคให้ลาภพวกผีปีศาจเขาจะนำโชคนำลาภมาให้เพราะว่าประตูเขาอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
ถ้าใครมีไว้ครอบครองถ้าต้นใหญ่ก็ เขาไป พวกคนรวยๆมีเงินเขาจะตัดไปไว้ที่หน้าบ้าน วางไว้กราบไหว้บูชาแล้วก็ พวกผีพวกอะไรเขาจะนำ โชคนำลาภมา ให้
อ๋อครับ
เพราะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
วันนี้ ปู่จะพาปู่อัคราพาเฮงไปขอกับ ต้นไม้ประตูผีใช่ไหมครับ
ว่าจะไปทำลองดูเผื่อ จะมี ดวงวิญญาณเขาอยู่ประสิงอยู่ตรงนั้นนะเขาจะทำให้เรา เกิดโชคเกิดลาภได้ตามที่คนเฒ่าคนแก่เขาคุยกันเขาพูดกันไว้ เขาจะ
ครับ FC และท่านผู้ชมนะครับได้ฟังเรื่องเข้าๆจาก หลวงปู่นะครับตอนนี้ปู่ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับ สถานที่ของ ต้นไม้ประตูผีนะครับครับ นิมนต์ครับ ต้องเอาอะไรไปบ้างครับ
ต้นบกใหญ่
ปู่
แล้วเสือมาไหม
ตอนนี้ปู่ได้มาถึงสถานที่
ปู่ตาเอ้ยลูกหลานมา
ที่ว่าต้นไม้ประตูผี
ขอโชคขอลาภไม้ประตูผีเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานบ่ได้มาพบมางาบ่ได้มา
ท่านอยู่นะครับ เป็นป่ารกทึบเลยนะครับ มา
รู้ดอกแต่ว่า
ท่านผู้ชมและ FC ติดตามไปพร้อมๆกับปู่
ความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นบอกว่า
เราไปหาต้นไม้ประตูผี
ไม้ประตูผีสินำโชคนำลาภมาให้ผู้ใด
กันนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางมาขอโชคขอลาภนะครับ
มา
FC และท่านผู้ชมสาธุสาธุเด้อข้าแต่เจ้า
เคารพ
จิมเจ้าจอมนะครับ
ที่ทางเจ้าปู่ก็ได้ ลูกหลานโชคลาภให้สมใจเด้อ
นี่นะครับเป็นป่ารกทึบเลยครับท่านผู้ชมและ FC นะครับให้เห็นรอบๆด้วยกันนะครับ ต้นไม้ประตูผีนะครับ เรื่องเกิดขึ้นในตำนานนะครับแต่เป็นเรื่องจริง นายพรานทั้งหลายเขาจะกล่าวเอาไว้ ในตำนานนะครับแต่ไม่คิดว่าจะมีเรื่องจริง นะครับ ต้นไม้ประตูผีนะครับ เนี่ยมีแต่ป่าเลยนะครับ ไม่มีแดดส่องลงมาเลยนะครับ พอดีปู่ท่าน นะครับ สาธุรุกเทวดาภูมิเทวดาและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาต้นไม้ทุกต้นนะครับผมปู่อัคราพาเฮง ได้เหยียบย่างเข้ามาณสถานที่ของท่าน ผิดถูกประการใดปู่อัคราพาเฮง10 นิ้วขอกราบขอโทษขออภัยนะครับ ครับ ลูกมาขอโชคขอลาภขอตัวเลข หวยรัฐบาลไทยเลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่ รางวัลที่1นะครับ ในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เจอไหมครับ
เอา ตรงไหนละมึงเขามา ก็ไปเจอ
โอ้ ไหนอ่ะ ยัง ไหนอ่ะ
เอาอยู่ตรงไหนละวันนั้นเขามาเจอไง
หาเจอไหมเนาะบาทเอ้า โอ้หาไม่เห็นนะครับ เมื่อวานเห็นอยู่ แต่มาวันนี้กลับไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมและ FC
ต้นนั้นหรือเปล่า
ฮะ
ต้นนั้นไหม
ตรงไหนอ่ะ เข้ามาตรงไหนเมื่อวาน
เข้ามาตรงนี้แหละ
นี่จะออกไม่ได้เด้นี่ ฮะ
ไม่เจอแล้วทีนี้ ไม่เจอ
เห็นไหมปู
ไม่เจอเลย
ปู
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เจอเลยเจออยู่เจอไหน อยู่ตรงไหนไม่รู้ หาไม่เจอ
อ้าว
อยู่ด้านนู้นไหม
พอมาวันนี้หาไม่เจอครับ
ไม่ไงหาไม่ไง
หา
หาเก็บเห็ดบ่ หาพื้นตาย
เห็นไหมปู
บ่เห็น
เห็นบ่
บ่
เอา
หาต้นดู ต้นประดู
หาไม่เห็นนะครับ FC และท่านผู้ชมครับ เมื่อวานก็พากันมาดูอยู่ จนปู่ท่านมั่นใจจะพามาขอโชคลาภนะครับ นี่เจอแล้วปู่
เจอแล้วบ่
นี่มานี่มานี่เจอแล้ว นี่ครับ เจอแล้วครับสาธุครับ นี่นะครับไม้ประตูผีนะครับ สาธุโอ้เฮ็ดให้ ลูกหลานหลงนี่นะครับ ปู
เออเจอแล้ว
เนี่ยเจอแล้วครับ
โอ้ยอยู่ช่องที่นี่โอ้ย
นี่นะครับ FC และท่านผู้ชม ไม้ประตูผีนะครับสวยงามมาก
โอ้ยสวยงามมากเลย
ครับ หันหน้าไปทางทิศไหน
ทิศตะวันออก
ทางไหนทิศตะวันออก
นี่แหละทางทิศตะวันออกเนี่ย
โอเค
ตรงตะวัน <laughs> ตรงตะวันนี่แหละ โอ้โชคดีมีโชคมีลาภเด้อปู่
นี่นะครับ
วันนี้ คนเฒ่าคนแก่
โอ้กลับมา ไม่ให้เราเจอเลย
เขาเชื่อกันนักกันหนาว่าเป็นไม้มงคลไม้ทนสิทธิ์
ไม้ทนสิทธิ์นะครับ
ใคร พบใครเจอคนนั้นจะมีโชคมีลาภใหญ่โตมา
ดังนั้นจะมีโชคดิ
โชคมีลาภเงินทอง โอ้เป็นถุงใหญ่ ถุงเงินใหญ่เลยนี่ ตะปูมตะปามนี่มีถุงเงินเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ หวยขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ ท่านผู้ชมและ FC ครับ ตอนนี้หาเจอแล้วครับ หาเจอแล้ว เรื่องในตำนานเรื่องลี้ลับนะครับ
ไม้นี่รับไม้ในตำนาน คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาเชื่อนักเชื่อหนาว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ครับ เดี๋ยวแต่งพิธีก่อนนะครับ ครับมีพวงมาลัย
กำลังมาถวาย
นี่
โอ้มีหมากมีหมากมีหมากมีพลูมีพวงมาลัย
มีหมากมีพลู มีพวงมาลัยไม่เคยลบหลู่นะครับ
มาถวายเด้อถวาย
คลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ครับเป็นเครื่องวัดวิ
เอ้ยปูดูปูดูไม้ทนสิทธิ์ปูดูไม้ทนสิทธิ์ ปูดูไม้ทนสิทธิ์
โอ้ เหมาะหมิง
บอกขันเหมาะเป็นมอบให้ปู ให้ยาด้วยปูดูปูดู
ครับครับ
ปูดู
มองให้เปิ้ลนั่นนะ ตังนั้นนะ ปล่อยเลย เปิดน้ำขวดนะ มีแป้งครับ ไม่มี
น้ำเขียวน้ำแดงมาถวาย
ตั้งข้างๆก็ได้
อย่างดีเลย ไม่กินเมื่อฉันเด้อปูดูก็ได้ปูดูปูดูนาดูปูดูนา
สาธุเด้อ
นี่แหละมือนี่ละ
ผู้เจ้าผู้จอม
ปู่ยัง
เทพที่รักษาปกปักรักษาอยู่ในต้น
พ่อปู่เฒ่าผู้อยู่
ประตูผีนะครับ
ต้นประตูผีเด้อ ปู่ยังพ่อปู่เฒ่าวันก็ได้ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ อย่าปิดอย่าบังเด้อ อย่าปิดอย่าบังลูกหลานนะ ขออะไรก็ให้ได้สมความตั้งใจ ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ ปู่เด้อ ปู่ย่า ปู่ย่า ปู่ดู ปู่ดู โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามมาก
เอาขูดตัวนี้ก็ได้เนาะ
สวยงามมากเลย
ปักธรรมดาก็ได้ โตไปเจาะก็ได้
ปู่ดู
สาธุเด้อ ลูกขอพึ่งบุญบารมีเด้อ ตรงๆ นะ
ถางเลย ถางมาเลย เออ โอ้ ไม่ค่อย
ลูกขอโชคขอลาภ อย่าถือโทษโกรธลูกเด้อ ลูกขอสะกิดผิว ทำความสะอาดให้ พอไหม พอไหมปู่
ถางอีก ถางอีก
อีกบ่
จ้ะ โอ้ งามเลย
สวยแล้ว
งาม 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 สวยงามมาก สวยงามมาก
สาธุเด้อ
สวยงามมากเลย
ตัวไหนจะมาก็ให้เด่นให้ดังเด้อ ปู่อัคราขอเด้อนี่ บ่เคยเฮ็ดดอก เอา นิมนต์ มา ว้าย สาธุครับ คลิปวิดีโอ นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ปู่อัคราพาเฮงได้เดินทาง มาขอตัวเลข หวยรัฐบาลไทยเลขท้าย3ตัว ลอตเตอรี่รางวัลที่1วันที่1กุมภาพันธ์2569กับ ต้นไม้ประตูผีนะครับ เรื่องนี้มีเล่าอยู่ในตำนาน แต่เดี๋ยวนี้มีเรื่องจริงเกิดขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าผู้ที่พบเห็นคลิปวิดีโอนี้ หรือ นะครับ จะมีโชคด้วยกันนะครับ
โมสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมสะ
สาธุนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังปฏิโสอันตรายโยโหติอยังปฏิโสอันตรายโยโหติอยังปฏิโสอันตรายโยโหติ ขอให้ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณต้น เจ้า ปู่เจ้าประดู โอ้ไม่ ช่องประตูผีขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีโชคลาภเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ของวันที่1กุมภาพันธ์ให้ข้าพเจ้าด้วย ขอให้ปู่เจ้าปู่เทวดาเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่ณภูมิสถานณที่สถานแห่งนี้จงบันดลบันดาลนิรมิต โชคลาภ จงบันดลบันดาลบังเกิดให้มีมาให้แก่ข้าพเจ้าเห็นด้วยเถิด อะยังปฏิโสอันตรายโยโหติอะยังปฏิโสอันตรายโยโหติอะยังปฏิโสอันตรายโยโหติ พุทธนิมิตตังปฏิมานารังพุทโธนะโมพุทธยะพุทธนิมิตตังปฏิมานะอรังพุทโธนะโมพุทธยะพุทธนิมิตตัง ปฏิมานะอรังพุทโธนะโมพุทธยะพุทธนิมิตตังปฏิมานะอรังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธนิมิตตังปฏิมานะอรังพุทโธนะโมพุทธายะ พุทโธโลกทิปังวิโสทยิธัมโมโลกทิปังวิโสทยิสังโฆโลกทิปังวิโสทยิ พุทโธโลกทิปังวิโสทยิธัมโมโลกทิปังวิโสทยิสังโฆโลกทิปังวิโสทยิ
เงียบเลยครับ เงียบเลย
โสทิปัจจกุวิโสทยิเนโตทิวันโทวิโสทยิโสทิปัจจกุวิโสทยิ พุทโธโลกทิปังวิโสทยิธัมโมโลกทิปังวิโสทยิสังโฆโลกทิปังวิโสทยิ พุทธนิมิตตังปฏิมานะลังพุทโธนะโมพุทธยะพุทธนิมิตตังปฏิมานะพุทโธนะโมพุทธยะพุทธนิมิตตัง
เงียบแน่พอขอทาง
ปฏิมา นะพุทโธนะโมพุทธายะ
มานั่งนี่มาพากันมานั่งนี่ก่อน
เดี๋ยว
นี่แม่น เจ้ายางมาทางนี้
มาถ้าเอาโชคเอาลาภก่อน เงียบๆก่อน
หนังคือบังยังมันจะเดี๋ยวเห็นตัวเล็ก ถ้ามันได้อวดนี่ มันจะหนำจะ อันนี้ยังเขาเลย เอาแดงครึ่งๆหมดเลย ให้ลูกหลานเลย
เงียบๆครับ
ไม่หลายตัวโพด เอาไหมลูกปู่ ไม่เด้อ หลายตัวโพด ลูกหลานบ่เอาดอก เอาให้เอาสามตัวชุดเดียว ตัว
ตัวใดครับปู่ เอาให้แม่นๆ เด้อ สมกับคำล่ำลือ ต้นไม้ประตูผี ลูกหลานสิได้เอาอีหยังก็ไปเข้าฝัน สิได้มาหาให้อีก
คือไปอยู่หลายหม่องแท้ปู่ คือบ่มาร่วมกัน
บ่เป็นหยัง ขอให้ได้สามตัวนะปู่จะอยู่หม่องใดก็ซ่าง
ก็ได้ สามตัว สามตัวอยู่ถึงอยู่คนละหม่อง
เออ บ่เป็นหยัง เอา บอกมาเลยครับ ตัวใดแน่ครับปู่
เด้อปู่เอ้ย สมตาสมมือเด้อ แม่เด้อ มันตรงเปี้ยเลย
มีตัวใดแน่
มี905
โอ้ โถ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  โถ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 
อยู่ข้างล่าง ข้างล่างต่ำๆนี่เป็น605ตัวเทิงๆสูงๆมันเป็น605หรือ905
9กับ6ตัวเดียวกัน
มีสองตัวดำเด้อ63 63อยู่กลางงามครั้งนี้63อยู่นี่นี่63อยู่กลาง
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวสาธุสาธุเป็นบุญเป็นคุณเด้อบาดนี้ นะครับ ครับท่านผู้ชมและ FC ครับ วันนี้แนวทางเลขท้าย3ตัวลอตเตอรี่รางวัลที่1หวยรัฐบาลไทย ในวันที่1กุมภาพันธ์2569นะครับ ตัวเลข จากต้นไม้ประตูผีนะครับ ด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงตาท่านมีเมตตาจิตนะครับมานั่งแผ่เมตตาจิตนะครับ ได้ตัวเลขนะครับ905กับ63นะครับ905กับ63นะครับแม่ถือกระดาษให้ผมก่อน ถือตรงมานี้ถือ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
สวยๆนะคะเด้อ
เนี่ย1กุมภาพันธ์2569 905 63ต้นไม้ประตูผีให้โชคนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ครับ เบิ่งเอาเดอร์เมนะตัวเลข
มันเลยจ้า ถูก ทางภาษาตัวนี้มันเด้
สาธุนะครับ
อไปเสียไปเสียได้นะ
นี่นะครับต้นไม้ประตูผีนะครับ ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนชัดเจนนี่63งามครับ
โอ้งามงามงามโอ้ยแดงโล่เลยเด้เนี่ย ตัวแดงเลยเด้เนี่ยโอ้ย โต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 มีปกปากกากระจำเอาเด้อ
จำได้
จำได้เด้อ มันง่ายๆที่แม่มากก็หลงทางนะครับ ครับ
<laughs>
มากก็หาบ่พ่อจนไปขออธิษฐานเพิ่นจังได้
หลายรอบ
ถือว่าโชคใหญ่ ถือว่าโชคใหญ่ครับ
ป่าใหญ่ป่าใหญ่
สำหรับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขจากต้นไม้ประตูผีนะครับ905กับ63นะครับ905กับ63นะครับแนวทางในวันที่1กุมภาพันธ์2569นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมและ FC นะครับ จงมีโชคนะครับ กับตัวเลขต้นไม้ประตูผีนะครับ สำหรับวันนี้ปู่อัคราพาเฮงก็จะขอกราบลาท่านผู้ชมและ FC ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ
เสียมากเสียเขาก็เห็น